ธรรมชาติ ขุนเขา ที่งดงาม นะครับผม อธิบายไม่ได้เนาะ ชมความสวยงาม ตามธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ จะอธิบายก็ ชมดีกว่า ชมความสวยงามเพื่อนชมความเป็นภูเขา ลำธารเนาะเพื่อนๆชมอย่างช้าๆช้าๆฝั่งด้านนี้ณหมู่บ้าน คีรีวงศ์อำเภอลานสกานะเพื่อนนะอำเภอลานสกา เป็นที่ ท่องเที่ยว แล้วก็ เป็นธรรมชาติ ตรงนี้เพื่อนๆก็ วันนี้ก็พาชมธรรมชาติ ที่ งดงามเพื่อนๆงดงามดูข้างหลังธรรมชาติที่งดงาม ดู ภูเขา นู่นไกลนู่นเนาะ ก็ นี่คือ คลิปนี้ก็ขอจบกับธรรมชาติแค่นี้นะเพื่อนๆนะขอให้โชคดีแล้วก็ มีความสุขกับทุกๆท่านครับผม